ข้อมูลจำนวนมากที่ส่งมาถึง Sponge ความจริงของข้อมูลคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
แม้จะแปลก แต่ถ้าคุณสงสัยไม่ว่าจะเป็นอะไร Sponge จะไขข้อข้องใจให้ได้รู้กัน กับ Sponge ข้อมูลทองคำ
การทดลองที่แสนอันตราย และไม่มีใครเคยทดลองมาก่อน รวมไปถึง เรื่องราวลึกลับจนไม่อยากจะเชื่อ
จริงเหรอคะ จริงเหรอ โอ้ยอย่าทำเลยค่ะการทดลองนะ
ข้อมูลทองคำสุดแปลกแต่น่าสงสัย
สถานที่ถ่ายทำ Sponge เดือนกันยายนปี สองพันสิบ หญิงสาวคนหนึ่งพร้อมจะบอกข้อมูลแต่ไม่อยากเปิดเผยตนเอง มาฟังข้อมูลที่น่าตกใจและทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานกันเลยค่ะ
ฉันกำลังลังเลว่า ฉันควรจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังดีหรือเปล่านะคะ คือว่าพระเจ้าช่วยหนูด้วย ใบหน้าสวยๆของฉันมีแมลงมุดออกมา ทีหนึ่งสองถึงสามตัวเลยนะคะ
แมลงมุดออกมาจากใบหน้าของเธอเหรอ ข้อมูลสุดแปลกที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง Sponge จะจำลองเหตุการณ์ให้ได้ชมกันครับ
เมื่อไม่กี่วันก่อน หญิงสาวรู้สึกกังวลกับผิวพรรณของตัวเองที่แย่ลง เพื่อนของเธอจึงแนะนำให้เธอลองใช้น้ำส้มสายชูทาที่ผิวหนังดู แล้วในตอนนั้นเอง เธอก็เห็นว่ามีแมลงมุดออกมาจากสันจมูกของเธอ ซึ่งเธอได้สบตากับแมลงตัวนั้นด้วย
นี่คือเหตุการณ์แมลงผุดที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง ว่าแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเหรอ
ครับเป็นไปได้ครับ ถ้าหากว่าส่วนทีโซนบนใบหน้า มีไขมันที่เรียกว่าซีบัมอยู่เยอะ จะทำให้แมลงชนิดหนึ่งเกาะอยู่ได้ และเมื่อทาสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดอย่างเช่น น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวลงไปเนี่ย แมลงชนิดนี้ก็จะมุดออกมาด้านนอกรูขุมขนได้ครับ
เรายังไม่เคยทดลองอะไรแบบนี้มาก่อน เราต้องเฟ้นหาผู้ร่วมการทดลองซึ่งมีเงื่อนไขว่าใบหน้าของเขานั้นจะต้องมีซีบัมอยู่เยอะ ดูเหมือนจะเจอใบหน้าที่ใช้ได้แล้ว และนี่คือเจ้าแห่งซีบัมแห่งวงการตลกที่เราคัดเลือกมาร่วมการทดลอง คุณคิมจีโฮ คุณคิมจุนฮยอน คุณยูมินซัง แล้วก็คุณฮออันนาจะร่วมการทดลองในครั้งนี้ครับ เราให้เจ้าแห่งซีบัมทั้งสี่ลองใช้กระดาษซับมันเช็คดูสภาพซีบัมบนผิวหน้าของตนเองดู
ปกติไม่ค่อยได้ใช้
ผลการเช็คซีบัมบริเวณจมูกตำแหน่งเดียว
กลัวสาวแตก
น้ำมันบนใบหน้าของพวกเขาไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆ และสุดยอดเจ้าแห่งซีบัมก็คือ เขาคนนี้คุณยูมินซังนั่นเอง
ดีครับ อุ้ย
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
แหมอย่าเอาออกอากาศเลยจะดีกว่านะครับเนี่ย <laughs> อายเขา
และแล้วเราก็ได้ผู้ร่วมการทดลองแล้ว ถ้างั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่ส่งมาบอกให้ใช้สำลีชุบน้ำส้มสายชูที่มีฤทธิ์เป็นกรดแต่นำมาละลายในน้ำก่อนหลังจากนั้นก็นำสำลีวางลงบนจมูกและสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้มีแค่รอเท่านั้น เจ้าแห่งซีบัมทั้งหลายดูจะทรมานกับกลิ่นและการกระตุ้นของน้ำส้มสายชูที่สัมผัสผิวหนัง
เอ้ย อุ้ย
รู้สึกว่ามีแมลงออกมาบ้างหรือยังครับ
คือเออ
ที่จมูกเนี่ยเหรอครับฮะ
เออก็
อ๋อใช่ไหมที่จมูกเหรอมันเอาจะหม่องทาจมูกเลยนะเนี่ย
เออ มันน่าจะออกมาแล้วนั้นเนี่ย เออ
การเฝ้ารอแมลงที่น่าตื่นเต้นและแล้วเราก็เอาสำลีออก ผลการทดลองนั้น
หืม
หืมเป็นไง
ไหน
ไหนดูหน่อยสิอุ้ยตาย
ออกมาไหมครับ
เฮ้ยโอ้
ตาย
อะไรอ่ะ
ทำไมกรี๊ดทำไมกันเนี่ยตกใจ
โอ้ย
เฮ้ยขอแว่นขยาย
เลยอ่ะ
แหมโอ้
หน่อยดิไหนดูดิ
เฮ้ยตกใจ
ยมันออกมาแล้วเนี่ยออกมาจริงๆนะ
อยากเห็น เฮ้ย
จริงเหรอ
มีหนอนออกมาจากหน้าแกด้วยลองส่องดูดิ
โอ้โหนี่ทำฟาร์มหนอนไว้บนหน้าแล้วเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย
โอ้โห
จริงดูดิเนี่ยนะยึกยือยึกยือ
เออ
คุณคิมจีโฮที่จมูกของคุณมีสิ่งมีชีวิตออกมาด้วย แต่
มันไม่
โอ้ยดูสิ
ว่า
ขยับนี่ไม่เห็นขยับเลยอ่ะ
แต่ผมไม่แน่ใจนะเป็นขนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยดูสิทุกคนหน้ามันก็
ใช่
เออ
ยึกยือยึกยือยึกยืออย่างเงี้ย
เปล่า
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะครับที่สิ่งที่เห็นไม่ใช่แมลง สรุปว่าการส่องดูแมลงล้มเหลว บนจมูกของคุณคิมจุนยอนก็ไม่มีแมลงเช่นเดียวกัน แม้จะทาน้ำส้มสายชูลงไปแล้วแต่กลับไม่มีแมลงทำไมถึงมองไม่เห็นมาล่ะครับ
แมลงนี้ก็คือไรเดโมเด็กซ์ค่ะ เป็นไรแบบปรสิตที่อาศัยอยู่ในรูขุมขนและกินไขมันซีบัมเป็นอาหาร ขนาดของมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ลำตัวใสจึงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าค่ะ
ไรเดโมเด็กซ์มีขนาดเล็กมากต้องขยายถึง สี่ร้อย เท่าจึงจะมองเห็น ยิ่งไปกว่านั้นในผิวปกติอาจไม่มีไรชนิดนี้อาศัยอยู่ก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยดูดิอุ้ย
ดูไม่น่าเชื่อเลยมุด
ดังนั้น
มุดออกมา
ได้ไง
คราวนี้เราจะให้ Sponge แมนที่กำลังกลุ้มใจเรื่องสภาพผิวของตนเองมาทำการทดลองให้เราได้เห็นกัน แล้วคราวนี้เราจะได้เห็นมันหรือไม่ เรายังคงรอคอยที่จะได้พบกับไรเดโมเด็กซ์ที่ไม่รู้ว่าจะออกมาให้เห็นเมื่อไหร่ และในที่สุด
รออยู่
อ่ะ เจอตัวแล้วค่ะ
ไหนฮะโอ้โห
โอ้ดีใจด้วย
สำเร็จครับ
เราก็ได้พบกับแมลงที่หาตัวยากมากๆทำเอา Sponge แมนซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง
นายเท่มากเลย
นี่คือไรเดโมเด็กซ์ที่ถูกขยายถึง สี่ร้อย เท่า ไรเดโมเด็กซ์เป็นแมงเพราะมีแปดขาและมีปากแหลมมันจะทำลายต่อมไขมันและทำให้เกิดโรคผิวหนังเช่นรูขุมขนอักเสบสิวและขนร่วงได้ เรามีวิธีจัดการมาฝากด้วยค่ะ ล้างหน้าวันละสามครั้งโดยเน้นส่วน T-zone เป็นหลัก รักษาความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าโดยหลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่มีไขมันเยอะ
ไรเดโมเด็กซ์ปรสิตวายร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในรูขุมขนตัวของมันทั้งเล็กและใสทำให้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ว่าแต่ผู้ส่งข้อมูลเห็นไรเดโมเด็กซ์ได้อย่างไร
ขนาดเนี่ยสามารถบอกได้นะคะว่าเป็นไรเดโมเด็กซ์หรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะเป็นแมลงหรือว่าแมงตัวอื่น ซึ่งไม่ใช่ไรเดโมเด็กซ์ก็ได้นะคะ
อ๋อ
โอ้ครับ
แล้วแมลงอะไรเหรอครับ
เอ่
แมลงลักหรือเปล่าครับ
อ ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้แล้วนะคะว่าเป็นตัวอะไร อาจจะเป็นแมลงปรสิตหรือไม่ก็พยาธิก็ได้ล่ะค่ะ
อืมเหรอครับ
ท่านเจ้าของข้อมูลคะ คุณควรจะรีบไปพบแพทย์ผิวหนังที่อยู่ใกล้ที่สุดด่วนเลยนะคะ